สวัสดีครับผมช่างแขกจัดให้นะฮะวันนี้ของใหม่ครับผมนะนี่เป็นอ่า คีมล็อกนะครับผมนะคีมล็อก cf Cooper นะรุ่นสิบสองนิ้วนะรุ่นผ่อนแรงนะฮะ ผ่อนแรงนะครับ นี่เราทำงานเราใช้งานหนักได้สบายๆท่านนี่มาอีกเยอะครับแปดสิบสี่อันนะครับรุ่นนี้ เนาะสำหรับคีมล็อกนะครับผมนะ ทีนี้มีบางท่านนะฮะได้ ส่ง คอมเมนต์มาหาผมนะว่าช่างแขกลดตัวนี้ได้ไหม คุณอยากได้ราคาเท่าไหร่นะฮะ ผมจะลดให้คุณเลยครับ นี่ครับ Shopee เขาขายเท่าไหร่ สี่ร้อยสี่สิบห้าบาท เอาไปเลยช่างแขกให้สี่ร้อยสี่สิบ นะฮะ แต่คุณต้องเอานะฮะ <laughs> ล้อเล่นนะครับผมนะไม่ได้บังคับนะฮะ แล้วแต่ลูกค้าที่จะเอานะไม่ได้ว่ากันนะครับผมนะ นี่ครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะนี่ราคาถูกก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผมนะสำหรับของช่างแขกจัดให้เนาะนี่ครับเพราะว่าคีมล็อกตัวเนี้ยมัน รู้สึกว่ามันก็มาตรฐานนะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู ตัดให้ดูนะ นี่ครับ โอเคนะฮะสำหรับ ล็อกรุ่นนี้ผมว่าไม่ใช้ตัวหนึ่งก็ดีนะ เพราะว่าคลิปที่ผ่านมาผมก็ได้ทดลองให้ดูแล้วนะฮะว่า วิธีการใช้นะครับ หลายๆท่านก็คงจะใช้เป็นนะครับนะ ครับ รถยังไม่เคย รถที่ไหนมาก่อนฮะนี่สำหรับของช่างแขกนะครับนี่คีมอโต้ อ่าสิบสองนิ้วนะรุ่นของ cf Cooper นะฮะ งวดที่ผ่านมาช่างแขกขายห้าร้อยห้าสิบนะฮะ ส่งฟรีครับแต่งวดนี้นะฮะ มีทางบริษัทมีโปรโมชั่นมานะยังช่างแขกยังขายได้นะครับ สี่ร้อยสี่สิบบาทนะฮะนี่ครับถูกจริงๆหาที่ถูกกว่านี้จะมีอีกไหมนะฮะนี่ บอกตรงๆนะครับผมนะนี่ครับ พร้อมส่งนะฮะแปดสิบสี่ตัวนะฮะนี่แปดสิบสี่ตัว นะครับผมนะ ครับตัวละสี่ร้อยสี่สิบบาทนะฮะนี่ ต้องจำให้ขึ้นใจนะครับสี่ร้อยสี่สิบบาทผมไม่ลดอีกแล้วนะฮะผมไม่ลดอีกแล้ว กี่ตัวผมก็ไม่ลดนะฮะผมขายได้ราคาขนาดนี้นะฮะสี่ร้อยสี่สิบบาท เอาไปเลยครับ แปดสิบสี่ตัวนี้ผม ส่งทั่วประเทศไทยนะฮะ แต่ว่าถ้าภาคใต้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยผมจะขอเพิ่มอีก นะฮะห้าสิบบาทเพราะว่าทางขนส่งเขาจะ มาบวก กับผมนะมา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 คิดเงินเพิ่มกับผมนะประมาณนั้นนะเนาะทีนี้ผมจะ ขอบวกกับลูกค้านะฮะสำหรับชายสามชายแดนภาคใต้หรือว่าภาคเหนือที่ มันอยู่บนดอยอะไรประมาณนั้นเขาไปยากนะครับผมนะนี่ครับ ถ้าอยู่ใน เกตไม่ได้ไกลมากนะฮะ เป็นพวกภาคเหนือเป็นพวกเชียงใหม่เชียงรายอะไรเนี่ยได้หมดนะฮะ นะครับเป็นพวก ประจวบคีรีขันธ์อะไรพวกนี้ได้หมดครับผมนะนี่ครับเว้นแต่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยที่เราต้องบวกไปนะครับผมนะนี่ครับ ก็ ลองมาดูครับผมนะนี่ผมว่า ดีเหมือนกันนะฮะนี่ เรามาใช้ดูนะครับคนไหนไม่เคยใช้นะครับนี่ ครับลองดู คีมล็อกรุ่นนี้เนาะ cf Cooper สิบสอง นิ้วนะครับนี่ ครับ ดู แล้วแต่คนจะชอบรุ่นไหนนะฮะเพราะว่าแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันนะครับผมนะผมก็รุ่นนี้ตามจริงผมไม่เคยใช้มานะฮะนี่ผมใช้คีมล็อกธรรมดานะฮะราคาประมาณ สองร้อยยี่นะของโซโลประมาณสองร้อยยี่หรือประมาณนั้นอ่ะไม่เกินนะถ้าของดีๆหน่อยของแท้นะก็ประมาณสองร้อยห้าสิบประมาณนั้นของโซโลเนาะนี่ครับผม นี่เรามาดูกันครับ นี่ครับผม ก็ นี่ก็อยากให้ท่านเอาไปใช้นะฮะว่าสำหรับคีมล็อกรุ่นนี้เนาะ cf Cooper นะฮะรุ่นสิบสองนิ้วนะฮะ automatic นะครับผมนะนี่เอาไปใช้กันนะครับส่งทั่วประเทศไทยจริงๆนะครับผมนะ ท่านใดที่จะเคยสั่งผมนะฮะทีนี้ผมก็ช่วงนั้นยังไม่มีของผมก็เดี๋ยวผมจะค้นดูนะฮะผมจะโทรติดต่อไปนะครับผมนะ นี่ครับ สำหรับ คีมล็อกเนาะ ทีนี้เราก็จะ ส่งให้หมดนะภายในเดือนนี้นะฮะนี่ หรือว่าไม่กี่วันอาจจะหมดนะครับเพราะว่าคีมล็อกรุ่นนี้มันจะขายดีนะครับผมนะของ cf Cooper เนาะนี่ครับถูกจริงๆนะฮะถูกกว่า Shopee นะถูกกว่า ลาซาด้านะฮะนี่ลาซาด้าขายสี่ร้อยสี่สิบห้าบาทนะ นะฮะ ผมจะว่าถ้าเกิดว่าคนไหนขายต่ำกว่า ต่ำกว่าสี่ร้อยนะมันเป็นไปไม่ได้นะฮะบางทีอ่ะมันมีอาจจะมีแบบ เป็นภาพออกมาเฉยๆนะผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะนี่แต่ตามความเป็นจริงอ่ะสี่ร้อยสี่สิบเนี่ยก็พอขายได้นะถึงว่าไม่ได้กำไรเยอะนะครับได้นิดเดียวนะ อยากให้ลูกค้าได้เอาไปใช้นะฮะของดีๆนะผมนะนี่ครับผมนะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับนี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่างแขกหน่อยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะผมนะ ไปสั่งได้เลยครับผมนะฮะสั่งได้เลยนะครับผมนะโอเคขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจบสวัสดีครับ